นี่คุณผู้ชมด้านหลังผมตรงนี้เขาเรียกว่าวัดสะพานสูงบางซื่อ วันนี้ผมมากินข้าวมันไก่ครับข้าวมันไก่นี่เป็นอาหารโปรดของคนไทยเลยนะแล้วก็มีหลายเจ้าด้วยโอ้ดังๆมีเยอะเลยตอนนี้นะฮะใครๆก็ไปถ่ายทำกันบางร้านเปิดสองวันก็มีนะแต่ว่าร้านนี้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเฮ้ย กินได้ตลอดเวลายิ่งกับเซเว่นอีกนะครับร้านนี้ครับข้าวมันไก่เจ๊เก้าเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
สนับสนุนโดย บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
ผมข้ามมาในร้านแล้วคุณผู้ชมเนี่ยพี่ก้าวน่ารักมากชวนมาคุยตรงนี้เพราะในร้านมืดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตี๋อ้วน
คำถามแรกเลยทำไมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงใครจะมากิน
เยอะนะยิ่งตอนเย็นยิ่งเยอะของก้าวนี่ยังไม่เยอะนะถ้าตอนเย็นมันจะมีตลาดตั้งแต่นี่ยันนู่นเลยอูขายของเยอะมากและขายถูกตลาดนี้ขายของถูกกว่าตลาดอื่น
อ๋อ คือในวัดเนี่ยตอนกลางคืนเป็นตลาด
ใช่
อ๋อมันเลยไม่เงียบร้านพี่ก้าวเนี่ยชื่อร้านว่า
เจ๊เก้าข้าวมันไก่หน้าวัดสะพานสูงบางซื่อแต่เขาก็เรียกข้าวมันไก่หน้าวัดกันนั่นแหละ
อืมติ๊กติ๊ก ตรงนี้กี่ปีละ
จะขึ้นสิบสองปีแล้วนะ
จะสิบสองปีแล้วเนาะ
ใช่
ทีนี้ข้าวมันไก่ที่เนี่ยคุณผู้ชมเขาว่ากันว่านะเป็นข้าวมันไก่หน้าวัดอร่อยด้วยไม่แพงด้วยให้เยอะด้วย
จริง
เออไก่ของเราเป็นไก่สายพันธุ์ไหน
ใช่ เก้าก็เป็นไก่ปกติตามตลาดเลย
อืมอืม
ปกติเพราะว่าก็ไม่ใช้ไก่ตอนไก่ตอนแพงมาก
เอาแพงมากสิ
ใช่แล้วเราใส่ให้น้อยแล้วลูกค้าจะอิ่มได้ไงอ่ะ
เออ อ่า
ใช่เราก็เอาไก่ปกติใช่ใช่ใช่ไก่ตลาดธรรมดา
อันนี้ก็ใช้ไก่ปกติ อ่าแต่ว่ามีสูตรในการต้ม
ใช่โอ้ยก็เอาตัวอ้วน
อ่าตัวอ้วน
เอาตัวอ้วนเนื้อ ใหญ่ๆไปเลย
ๆน้ำจิ้มล่ะ
น้ำจิ้มก็ก็สามรส
อร่อยสิไม่อร่อยคนจะมากินเยอะได้ไง
สามรส
น้ำจิ้มออกสามรสเนาะ
จ้ะ
อันนี้ถูกต้องนะผมว่าน้ำจิ้มข้าวมันไก่มันต้องสามรสนะข้าวเราหอมไหม
ก็หอมอ่ะก็ว่าหอมนะเนาะคนขายก็ว่าอร่อย
อ่า อร่อยแล้วจานเท่าไหร่เริ่มต้น
ห้าสิบ
ห้าสิบพิเศษ
หกสิบ
เขาบอกมีพิเศษพิเศษอีก
ก็คนพ่อคนแม่ไง
เออเนี่ยมันมีนี่ข้าวมันไก่โคตรพ่อโคตรแม่ <laughs> กินไม่ได้จานเท่าไหร่ฮะโคตรพ่อโคตรแม่
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่แปดสิบบาท
แปดสิบบาทข้าวกี่ถ้วย
ใช่ สองถ้วยไก่เต็มหน้า
โอ้โหน่ากินมากยังไม่ถึงร้อยเลยคุณผู้ชมยังไม่ถึงร้อยเลยนะ
มีร้อยหนึ่งด้วย
เอามีร้อยหนึ่งด้วย
มีร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งนี่ใหญ่กว่าพ่อพ่อแม่อีก
สุขติกินแล้ว
สุขติ
หลับ
<laughs> นอกจากข้าวมันไก่แล้วมีอะไรอีก
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใส
อ่า
เตี๋ยวเนื้อน้ำข้น
แต่ส่วนใหญ่ข้าวมันไก่คนมากินเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าไก่นี่ต้มตลอดออกตลอดเปลี่ยนตลอดไม่ได้แบบต้มค้างไว้
ใช่ ใช่เพราะมันขายยี่สิบสี่ไง
ขายยี่สิบสี่เนาะ
มันวนได้ไงมันไม่มีของค้างไงเราขายยี่สิบสี่
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่หยุดทีเดียวห้าวันเลยนะ
จ้ะ เอาก็พักผ่อนเอาก้าวจะเขียนบอกในเพจมี
<laughs> แล้วจะรู้ได้ไงหยุดวันไหนอะ อ๋อ
ในเพจมี TikTok มีแล้วก็ถ้าหยุดก็คือหน้าร้าน
อ่า อ่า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 เดี๋ยวเรามาลองดีกว่าผมสั่งนี่เลยข้าวมันไก่โคตรพ่อโคตรแม่เลย
เน้นย้ำใหญ่โตมากคนพ่อคนแม่
เอาจานหนึ่งแปดสิบบาทเองอร่อยร้อยเดียวไม่เกินครับ มาแล้วครับนี่ฮะสั่งจานเดียวอยู่เลยข้าวมันไก่โคตรพ่อโคตรแม่โคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดสั่งไปเถอะข้าวมันไก่แป๊ดแป๊ดโอ้โห นี่ผมตักข้าวมาก่อนเพราะว่าผมอยากชิมข้าวของแกก่อนว่าข้าวมันไก่เจ๊เก้าเนี่ย หอมไหม เอาชิมดูก่อน เราในตัวกินข้าวมันไก่อยู่แล้วกินจนเป็นเกากินเอาแล้วกัน ข้าวดีนะข้าวแกไม่มันมากแล้วก็มีรสชาติปลาแรมปลาแรมนิดหน่อยแล้วก็หอมหอมถ้าเกิดใส่น้ำจิ้มไปเนี่ยมันน่าจะอร่อยขึ้นนะ ขอชิมน้ำจิ้มเปล่าๆก่อน อืมน้ำจิ้มดีมากน้ำจิ้มเป็นสามรสเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มปลาแรมปลาแรมดีเลยคราวนี้มันต้องกินไก่แล้วนี่ มาเลยแบ่งมาก่อนใครๆมาเขาก็สั่งเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่เนี่ย ให้เยอะมากอะ ข้าวมันไก่แถวบ้านนะ ห้าสิบให้มาแค่นี้โอ้ยอย่างกับถวายศาลพระภูมิแล้วมันขาดไม่ได้เนี่ยมันต้องมีอิ้วหวานนี่อิ้วหวาน เฮ้ย เนี่ยถ้าเด็กๆนะกินอย่างนี้ก็อร่อยแล้ว อืม ดีเลยนะโอ้โหแล้วถ้าใส่ไก่ด้วยไอ้ผมว่าข้าวมันไก่ร้านแกก็อร่อยนะใช้ได้อยู่นะแปดสิบบาทดูดิไก่เกยให้แบบสะใจอ่ะแวะมาเลยถูกด้วยอร่อยด้วยข้าวมันไก่เจ๊เก้าเดี๋ยวเราจะไปติดสติ๊กเกอร์ให้เขาแล้วชิ้นมันใหญ่เหลือเกินนี่ อืมแวะมาใช้ได้ ร้านดีๆแบบนี้นะครับตี๋อ้วนชวนหิวยินดีสนับสนุนแล้วก็เวิร์กแก๊สด้วยขออนุญาตมอบแก๊สบรรจุนะครับแปดกิโลกรัมนะครับผลิตจากเหล็กกล้าผ่านมาตรฐานมอกแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่งเวิร์กแก๊สสามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณนะครับมอบไปทางร้านเป็นหนึ่งถังเนาะ
ขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็ยังมีตุ๊กตาน้องเติมสุขมีผ้ากันเปื้อนให้ด้วยนะครับข้าวมันไก่เจ๊เก้าอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่หน้าวัดสะพานสูงบางซื่อ
อ่า
วัดธรรมาภิรัตารามหรือจะเรียกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะร้านเจ๊เก้าข้าวมันไก่เข้ามาเจอเลย
อ่า เจอเลยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงมาเวลาไหนอิ่มได้แน่นอนไม่เจอเจ๊เก้าก็เจอน้องยงยีนี่ ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 